โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมสุเกม Minecraft แล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับไปแล้วสำหรับเกม Minecraft ที่เคยได้แต่วันนี้ เรามาอยู่กันใน Minecraft รีวิวมากันนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว mod One Piece กันนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น mod หนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิวมานานมากแล้วและมีอัปเดตใหม่เข้ามาที่ใหญ่จริงๆนะครับถือว่าใหญ่มากๆเลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าในครั้งนี้จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง แต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปกันเลย อ่ะโอเคครับผมและนี่ก็คือของที่อัปเดตเข้ามาในครั้งนี้นั่นเองครับผมปึ๊บดีก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งลืมบอกไปนะใครยังไม่ได้ดูคลิปกันก่อนสามารถกดไอ้ขวาบนเนี่ยกดกลับไปดูได้เลยนะครับคือผมรีวิวไว้แบบค่อนข้างเยอะแล้วนะในวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่านะฮะเริ่มจากกล่องแรกเลยกล่องแรกนั่นก็คือ
Okay.
ปึ๊บนี่เป็นกล่องแฟชั่นนั่นเองนะครับผมก็จะมีแฟชั่นใหม่เข้ามาจริงๆมีเยอะมากๆนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมคัดมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาปั๊บนี้เอามาแบบนี้เลยนะฮะเริ่มจากชุดแรกเลยแล้วกันนะครับเห็นแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะนอกจากพ่อนักหลงทางของเราโซโลนั่นเองนี่ ดูดีโคตรเฟี้ยวนะครับผมซึ่งเจ้าโซโลเนี่ยก็ควรจะมีมานานละแต่ไม่มีทักทีนะครับซึ่งครั้งนี้ก็มาแล้วนะซึ่งโซโลเนี่ยมากันหลายชุดเลยนะครับผมมีแบบว่าโซโลเวอร์ชันแบบว่าเนี่ยเวอร์ชันแบบ2ปีให้หลังด้วยเวอร์ชันแบบสีดำชุดสีดำแบบนี้ด้วยนะครับนี่ โคตรเท่เลยครับผมว่าผมมันจะดูแปลกๆไปหน่อยนะแต่ว่าถือว่าได้อยู่นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับโซโลนะฮะแล้วก็ต่อมาเป็นนี่หนวดดำเป็นชุดของหนวดดำนะครับผมซึ่งดู detail ดี detail แบบดีมากๆเลยนะครับคือแค่มองไปอ่ะเห็นไหมแบบหนวดดำก็หนวดดำจริงๆนะครับผมนะข่าวเฟิร์มมาแต่ไกลเลยปะโถเอ้ยต่อมาเป็นนี่เป็นชุดของเบลโลเบตตี้นะครับผมนั่นก็เป็น เจ๊คนนี้ปั๊บผู้น่าทำดีอยู่นะเนี่ยมันมีภาพปิดตายมีอะไรก็คือเหมือนเลยนะครับผมนะแล้วก็โอเคต่อไปเป็นนี่ของเพโลน่านะครับผมนะซึ่งผมชอบที่มันแบบเนี่ย มีร่มมาให้ด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากนะเป็นโมเดลร่มแบบร่มจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นป่ะ น่ารักมากนะครับนะชุดรายละเอียดดีมากๆเลยนะชุดแต่ละอย่างนะ detail มันดีมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายนะครับของเราในวันนี้นั่นก็คือเจ้าบิสกิตนั่นเองนี่โอ้โหรอบนี้ไม่ได้มาแค่ชุดนะมาทั้งหัวเลย ก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับหมวดแฟชั่นนะก็จริงอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยกมาให้ดูจำนวนหนึ่งนะว่ามันมีประมาณนี้นะครับนะไปที่เราไปดูกันในหมวดต่อไปกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคผมและหมวดต่อไปของเรานี่ก็คือหมวดอาวุธนั่นเองปึ๊บนี่ก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมคัดมาแล้วอีกเหมือนกันนะฮะจริงๆโอ้โหเยอะมากๆเนี่ย detail ที่จะมาเอาให้ดูในวันนี้นะฮะแต่ว่าอันดับแรกนะครับผมเรามาดูที่ตัวอาวุธกันก่อนไหมเรามาดูที่ตัวอาวุธกันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มจากอันแรกเลยนะครับผมนี่เป็นดาบโยรุนะครับซึ่งจริงก็มีมานานแล้วนะแต่ว่าเหมือนกับเขา remodel หรือเปล่าไม่รู้นะแบบมันดูแบบดูสวยดูคมขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหม ดูแบบมีความแบบความเฟี้ยวอะ ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงเหมือนกันมันดูมีความเฟี้ยวนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โคตรเท่นะฮะต่อมาเป็น King Sword นะครับเป็นดาบของ King นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะเป็นดาบแบบนี้แปะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วดาบไฟนะซึ่งดูดิผมชอบที่ว่ามันมีความแบบไฟลุกโอ้โหดาบติดไฟได้เนาะโคตรเท่เดี๋ยวมาดู นี่ดาบแบบโอ้โหประกายไฟนะฮะสุดยอดอันนี้เจ๋งเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมานี่เป็นดาบชูซุยนะครับนะเป็นดาบตระกูลดาบของโซโลนะครับก็จะมีชูซุยมีวาโดอิจิมันจินะครับแล้วก็มีดาบเอ็นมะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะว่าทำอะไรได้นะครับแล้วก็สุดท้ายแรกของเรานั่นคือปึ๊บนี่เป็น Battle Smasher ของ C นั่นเองนะ เอ๊ะหรือว่าควรเรียกว่า Z นะช่างมันเถอะนะครับมันคือตัว Z นั่นแหละนะครับผมก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งก็เหมือนนะเหมือนของจริงอยู่นะครับผมคือ detail มันดีมากเลยอ่ะผมชอบ detail มากเลยนะครับนะก็โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่านี่ที่สำคัญมันอยู่ที่สมุดเล่มนี้ครับผมเพราะว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยมันคือเจ้าสิ่งนี้ครับผมปึ๊บ นี่มันคือท่าต่างๆนะครับผมนะคือแบบคือด้วยความที่ว่าผมพูดเป็นผู้ได้เดียวกันอ่ะกับจิสุนะครับก็คือใช้โมเดลเดียวกันเลยนะแบบนี้นะครับผมนี่เราก็จะมีเหมือนกับว่านี่ถ้าเกิดผมกดโซโลใช่ไหมปึ๊บแล้วก็จะมีกระบวนท่าของโซโลครับผมซึ่งมันสามารถมา combo กับดาบได้นั่นเองนะฮะนี่เดี๋ยวผมถือดาบก่อนผมคาบแบบนี้นะครับแล้วก็ถือแบบนี้ นี่โคตรเท่นะครับแล้วก็สามารถกดใช้ท่าได้ด้วยมาเดี๋ยวมาลองกดท่านะครับท่าแรกไปเลยเนี่ยทัตสึมากินะเดี๋ยวจะต้องปึ๊บ นี่อู้หูเป็นทอร์นาโดแบบนี้เลยนะโคตรเท่โอเคครับผมท่าต่อมาเป็นนี้เป็นโอนิเกอร์นี่ก็โอ้โหพุ่งมา dash เป็นการ dash นะครับผมนี่ถือว่าแรงอยู่นะแต่เอาเรื่องอยู่นะครับต่อมาอันนี้อะไรอะโทรกาลิ นี่เป็นแบบกระบวนท่านะครับผม แล้วต่อมาเป็นเมื่อกี้ทัศนคติไปแล้วนะต่อมาเป็นอันนี้เป็นเซไคนะเซไคอันนี้ โอ้เป็นการม้วนดาบเหรอเป็นการควงดาบคอนะครับผมแล้วก็ค่อยพุ่งเข้าไปนะดิ detail ดีมากอะผมชอบมากนะขออีกรอบขออีกรอบรึบนี่เป็นการหมุนดาบก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อมาท่าสุดท้ายโอ้โหใช้800เลยเหรอไอ้ตอนจี้เหรอทำไมมันเยอะจังท่าสุดท้าย1 2 3อุ้ยเป็นการระเบิดพลังแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะอู้ท่าอลังการมากเลยอะ เจ๋งเจ๋งมากนะครับผมนี่แบบว่า ก็ตามชื่อมันก็มีชื่อของมันเต็มๆภาษาไทยหลายหลายทิศอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปถือว่าทำมาดีมากเลยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโซโลนะครับแต่ว่านี่ยังมีแบบของหลายคนนะมีของมีฮอกนะครับไหนดูของมีฮอกสิมีฮอกมีอะไรมี slash นะครับผมมีบริษัท slash มี assault attack นี่
Okay.
แบบท่าค่อนข้างเยอะนะ over swing นะฮะอู้เจ๋งอ่ะโคตรเฟี้ยวนะครับผมแล้วไหนดูของแชงนี้ของแชงมีอะไรบ้างเนี่ยของแชงมีค่ะอันเนี้ยคามุสลีเหรออู้ โอ้โหไม่กอดเป็นเหยี่ยวเลยครับผมนะโอ้โห มาเป็นเหยี่ยวมาเลขเลยนะครับยอมละยอมใจนะผู้พัฒนาทำขนาดนี้ยอมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวทั้งหลายนะครับก็มีประมาณนี้นะฮะไปดูกันต่อที่หมวดต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมนะและหมวดต่อไปนั่นก็คือหมวดของปึ๊บอ่ะหลายคนอาจสงสัยนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะอันนี้นะครับผมเรามากันที่หมวดของสถานที่นั่นเองครับผมเห็นไหมหลายคนอาจจะสังเกตแล้วนะฮะแต่ขวาที่มันขึ้นอยู่ด้านขวาผมนะฮะว่าแบบมันคือ East Blue ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ East Blue นะฮะแต่ว่าเจ้าเข็มทิศพวกนี้นะมันเป็นการบอกทางไปยังสถานที่ต่างๆแบบสายแม่น้ำต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น
Okay.
Grand Line นะครับผม Red Line นะฮะ New World East Blue West Blue North Blue แล้วก็ South Blue ครับผมนะโคตรเจ๋งเลยครับผมนะนี่มันเราสามารถแบบเดินทางไป Grand Line ได้แล้วเว้ยเหมือนกับว่าจะมี structure บางอย่างโผล่ขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้แบบมีรายละเอียดอะไรมากนะครับผมก็คิดว่าผู้พัฒนาเนี่ยน่าจะเก็บไว้ทำต่อยอดในอนาคตนะถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีมากนะแบบมีการแบ่งโซนอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอแวะไปดู structure นิดนึงนะครับว่าอัปเดตใหม่ครั้งนี้เนี่ยมีแบบว่าหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามามากๆเลยนะครับอย่างเช่นหมู่บ้านเนี่ยก็มีหลายหมู่บ้านอย่างเช่นหมู่บ้านฟูชานะครับหรือว่าหมู่บ้านกังหันลมนั่นเองนี่โอ้โหเดี๋ยวหมู่บ้านมาเกิดรายการแม่น้ำวะเนี่ยโอ้โหแล้วแบบ detail คือดีมากเหมือนมากนะครับวันนี้คือน่าจะเป็นคอกสัตว์หรือเปล่านะครับผมนะนี่เห็นไหมยอมนะครับผมนะคืออัปเดตครั้งนี้มันใหญ่จริงๆนะครับผมแล้วก็นอกจากหมู่บ้านในฟูชาเนี่ยก็มีอีกหลายอย่างนะครับผมเช่นบาลาติเย่นี่เดี๋ยวผมพาไปดูบาลาติเย่ก่อนปึ๊บนี่มีบาลาติเย่แล้วนะครับผมซึ่งนี่โอ้โหมีอ้าปากด้วยนะพร้อมยิงมีโต๊ะอาหารนะครับแล้วก็ข้างบนเป็นเหมือนกับโซนแบบร้านอาหารอ่ะนี่โอ้โหมีอาหารเต็มเลยนะครับผมนะนี่เป็นไงเจ๋งป่ะนะครับผมนะแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวผมพาไปดูอีกนะครับปึ๊บ นี่ Going Merry ครับผมนะ ก็คือ Going Merry แหละนะครับแต่ที่ตื่นเต้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันยังไม่มีอะไรแบบนี้นะครับแต่พัฒนาอัปเดตมันเนี่ยก็ทำให้มันแบบสมบูรณ์ขึ้นนะครับเราสามารถเจอแบบ structure ต่างๆ ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมนี่มีเรือแบบโอ้มีเรือกองทัพเรือด้วยนี่เห็นไหมเฟี้ยวจริง อันนี้ผมชอบมากนะครับวันนี้ข้างล่างก็แบบมีอะไรเนี่ยท้องเรือมีห้องนู้นห้องนี้นะครับแล้วก็อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเราพวกสถานที่ต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะจริงก็อย่างที่บอกนะฮะมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าวันนี้เอาประมาณเท่านี้ก่อนละกันไปโอเคครับผมและก็มาถึงหมวดที่หลายคนรอคอยนะครับผมและก็แน่นอนนะเป็นหมวดหลักของเรื่องเรานั่นเองนะครับผมและนั่นก็คือหมวดผลปีศาจนั่นเองปึ๊บนี่ มีเพิ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับผมก็ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะวันนี้ผมจะรีวิวไม่หมดนะฮะเอามาสักนิดนึงแล้วกันเรื่องมาสัก4ผลแล้วกันนะฮะนะครับผมนะเอาอันนี้สัก5ผลแล้วกันนะวันนี้นะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างนะฮะก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะอย่างเช่นอ่ะลองกินไปแล้วมาแล้วก่อนปึ๊บโอเคนี่โอเคมาตรงนี้โล่งๆนะฮะมาให้หมดเลยเดี๋ยวมาดูนะมีอะไรบ้างนะครับผมนะเราสามารถกดปึ๊บ นี่ใช้พลังของ Devil Fruit ได้นะครับนะซึ่งอันดับแรกเป็นอะไรเนี่ยเป็นท่า อุ้ยเอาเป็นการแบบหายตัวแบบนี้นะครับนะแล้วก็ระเบิดพลังปุ้มนี่โคตรเท่นะครับนะท่าแรกนะต่อมาเป็นพี่เคน ปึ๊บ นี่เป็นการแบบหมัดเพลิงนะครับนะหมัดเพลิงนะฮะเดี๋ยวตูมทีก็แตกนะครับต่อมานี้เป็น อะไรอ่ะ อ๋อเป็นการแบบเสกไฟ นะครับเสกไฟนะต่อมานี้อะไรเนี่ย ระเบิดขึ้นไปแล้วก็ โอ้โหเป็นการแบบ อุ้ยแล้วตายหมดเลยโคตรแรงนะแต่มันท่ามันแรงจังวะโคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็สุดท้ายนี่ท่าตายแล้วโอ้ท่าไม่ตายนะท่าไม่ตายของผลไฟของเรานะไหนดูดิโอเคหนึ่งตั้มไปปึ๊บ เป็น โอ้โหเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานั่นเองครับนะโอ้ มอดไหมมอดไหมนะ อุระเบิดหมดเลยนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลเมลานะก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะโหดอยู่นะฮะ โอเคผมมาต่อกันที่ผลต่อมาเลยดีกว่านะครับและนั่นก็คือผลยามิยามินั่นเองกินไปปึ๊บนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผลยามิยามินะครับผมก็คือแบบว่ามันจะมีพลังแบบหลุมดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมาเดี๋ยวขอลองดูนะครับผมเริ่มจากอันแรกเป็นอะไรอันแรกเป็น นี่เป็นการดูดอุ้ยเป็นการดูดมาแล้วก็เตะนะครับอูแรงว่ะอันนี้แรงอะไรแรงอูเท่มากเลยเหมือนกับสีฟ้าของโกโจเลยนะฮะ copy paste ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอลองดูนะครับปึ๊บก็เตะนี่โอ้โหตายเลยว่ะเอามาสักตัวแล้วกันนะไหนลองแบบคูมาดินี่มาไหนลองดิโอเคเนื้อดูแล้วก็ โป้งอุ้ยโอ้โหไม่เข้าเลยนะไปต่อดีกว่าต่อมานะต่อมาเป็น Black Hole โอเค Black Hole เนื้อปึ๊บ นี่อุ้ย มันเป็นการระเบิดพลังนะครับนะเดี๋ยวลองอีกรอบมาเดี๋ยวดูสิ Black Hole เนื้อปึ๊บนี่ตายหมดนะครับนะวงกว้างนะฮะโดน damage กันหมดนะครับแล้วก็นี่มีสองท่าเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะคือต้องบอกก่อนว่ามันก็ mod ยังไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับนะก็อ่ะเท่าที่มีแล้วกันนะครับนะโอเคผมไปต่อนะต่อมาผลที่3เอาเป็นผลโฮโลโฮโลแล้วกันมากินเข้าไปปึ๊บนี่ผลโฮโลโฮโลนะครับผมดูซิมีอะไรบ้างนะอันแรกนี่เรียกผีออกมาไม่แน่ใจเหมือนกันนะอุ้ยนี่ผีเหรอ น่ารักจังเลยค่ะ เป็นผีที่น่ารักมากนะฮะโอเคครับผมมีอยู่ท่าเดียวนะโอ้ขอบคุณมาก นะครับนะแม่คาดหวังนะเนี่ย คือต่อมาเป็นอินุอินุโนมินะครับอันนี้เป็นแบบว่าผลเป็นแบบน้องหมาอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งก็ ไม่มีอะไรเลย อ่ะโอเคผมแล้วผลสุดท้ายนะครับนั่นก็คือผลพิกาพิกาหรือว่าผลแสงนั่นเองนี่อันนี้มีแล้วนะครับนะมีกีท่าเนี่ยก็เยอะอยู่นะมาเริ่มจากท่าแรกนะท่าแรกเป็นปุ๊บอ๋อเป็นการเรียกดาวมานี่ มีท่าเตะด้วยนี่มีเตะด้วยนะผมเตะก็แรงอยู่นะพวกนี้ก็ตายเลยนะครับเหมือนแล้วดาบล่ะดาบประมาณ8 damage แล้วก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะไม่ได้แย่นะฮะโอเคต่อมาเป็นเลเซอร์ นี่เป็นการยิงระเบิดออกไปนะฮะ โคตรเน้นขออีกรอบหนึ่งแล้ว อาจูบ เอา เอ้ยเดี๋ยว <laughs> คือพิท่านะอันนี้เป็นการแบบลอยขึ้นไปโอเคนี่เลเซอร์เป็นการแบบว่าชาร์จแล้วก็ยิงโป้งออกไปประมาณนี้นะครับนะต่อมาท่าต่อมาเป็น ระเบิดอีก อันนี้ยืนอยู่กับที่ก็ระเบิดแล้วนะครับนะโอเคขออีกรอบหนึ่งตั้ม โป้ง ตายหมดนะครับนะตายหมดแล้วเจอนี้ไปตายหมดนะฮะสุดท้ายนะครับบนท่านี้นะเป็นการโดดขึ้นไปแล้วก็ยิงออกมา โอ้ นี่ เหมือนเลยนะครับนะถือว่าทำดีมากนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ กระบวนท่าของผลแสงก็ประมาณนี้นะครับนะก็โอเคก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะถึงแม้ว่าอาจจะยังแบบทำไม่ได้สมบูรณ์บ้างนะครับแต่ว่าในอนาคตก็คงจะมีอัปเดตมาแน่นอนนะฮะก็รอติดตามกันเลยอ่ะโอเคครับผมและแล้วก็มาถึงหมวดสุดท้ายของเราในวันนี้และนั่นก็คือหมวด
Okay.
monster นั่นเองปึ๊บนี่ก็มีประมาณนี้ที่อัปเดตมานะครับจริงมีเยอะกว่านี้แหละนะแต่ว่าหยิบมาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะมาโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากตัวแรกก็คือ นี่โคบี้เนนะครับนี่น้องโคบี้นะผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเหลือเกินนะครับผมกองทัพเรือนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับน้องโคบี้นะฮะโอเคต่อมานะครับเนี่ยมันเป็นเจ้าแซดนะครับผมนะนี่โคตรเท่เลยอู้ตัวใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่ขึ้นนะดูแขนนี้ดูแขนนี้เห็นไหมโอ้พอมันประกอบโมเดลนี่คือแบบได้พอดีเลยนะครับนะโคตรเจ๋งนะฮะนี่เจ้าตระกูล S Hawk นะครับนะ S Hawk ก็คือเหมือนกับเป็นร่างโคลนอันนี้เป็นร่างโคลนของมีฮอคใช่ไหมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีนี่มี S Snake ด้วยนะเป็นร่างโคลนของแฮนค็อกใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะครับนะก็โอเคประมาณนี้นะต่อมาเป็นอะไรเนี่ยฟูจิโทระ อันนี้เป็นโอ้เป็นกองทัพเรืออีกแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นคิซารุนี่โอ้โหในพลหนแสงของเรานะครับดาดีดูขนาดตัวนี้
Okay.
<laughs> ดูขนาดตัวจริงแบบว่าโคตรใหญ่นะตัวใหญ่จริงเลยนะแต่ละคนเนี่ยนี่เป็นราชานะครับอลิซาเบลโลที่2นะครับผมเป็นราชาใช่ไหมปุ๊บนี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับโอ้แล้วดูแบบตัวใหญ่ละ <laughs> แต่ตัวใหญ่จังนะอุ้ยแต่นี่ตัวใหญ่เป็นพิเศษเลยเว้ยนี่แล้วก็ใช้หมัดนะครับผมอ้าว ไปแล้วนะอุ้ยอ่ะโอเคต่อมานะครับต่อมามาดูกันฝั่งของโจรสลัดกันบ้างนะครับนี่เป็นโซโลนั่นเองโอ้โหโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายนะครับนี่เป็นอันนี้เป็นโซโลแบบชุดปกตินะฮะนี่แล้วก็มีแบบโซโลแบบ2ปีให้หลังนะครับแล้วก็นี่มีเยอะมากนะโซโลเนี่ย นี่เป็นแบบโอ้โหชุดสีดำนะแบบโคตรเท่โคตรเท่อะเท่จริงนะครับผมนะมาเดี๋ยวดูซิการต่อสู้กระบวนท่ามันจะโหดแค่ไหนนะฮะไหนลองซินี่สู้กับนายพลผลแสงของเรานะครับนี่ โอ้โหโคตรเท่อะคือแบบมันฟินมากนะเวลาแบบเห็นมอนสู้กันนะเซิร์ฟเด็กครั้งนี้มันทำได้เลยเว้ยท่านผู้ชมแบบ โอ้โหนี่ดูเขาสู้กันดิก็สูสีอยู่นะสูสีอยู่นะครับเนี่ยเลือดสูสีกันเลยนะ อุ้ยโดนลุมสโลโดนลุมโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไม่รอดนะโดนลุมนะโอเคต่อมาเป็นแฟรงกี้นี่เป็นแฟรงกี้นะครับนะอู้โคตรเท่อะ เขาหล่อเท่มีสไตล์มากแฟรงกี้นะมาเป็นจินแบร์นี่จินแบร์ตัวใหญ่อยู่นะวันนี้เทียบขนาดตัวใหญ่ โอเคต่อมาเป็นอาลองเอ้ยดูอาลองดินี่เป็นอาลอง <laughs> เดี๋ยวนะ เป็นอาลองดูอ้วนนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอุ้ย ใครทำอะไรอ่ะอุ้ยทำไมมันระเบิดขนาดนี้เนี่ยใครมันใช้ท่าอะไรนะครับแล้วต่อมาเป็นเจ้าแพนกวินนี่อันนี้เป็นแบบว่าอุ้ยน่ารักอ่ะแพนกวินบนหัวมันอ่ะน่ารักดีนะครับนะโอเคต่อมาเป็นมีฮอกนี่มีฮอกนี่ของแท้นะฮะนี่นักล่าโจรสลัดนี่โอ้โหตบอู้แรงมากอู้แล้วใครใช้ผลลาวา พังหมดเลยนะฮะนี่โอ้โหโหดมากนะมีฮอกนะฮะนี่สู้กันเดือดมากสองคนนี้สู้เดือดมากนะไปดูต่อดีกว่าต่อมาเป็นเบกกี้ นี่ตลาดนะครับไอ้บักกี้เดี๋ยวดูท่าดิสดๆเลยดินี่ปุ๊บไหนดูท่าบักกี้หน่อยเป็นไง ตัวนี้นี่อู้โคตรเท่อะท่านผู้ชมไหนอ้าว ตายแล้วเหรอ โอ้ยทำไมตายเร็วจัง <laughs> ตายเร็วจังนะแล้วต่อมาเป็นอันนี้อะไรเป็นปึ๊บอู้ราชินีอะไรอย่างนะโอ้โหตัวเบลเล่งเลยนะโอ้โหขนาดตัวนี้แบบ <laughs> คนละไซส์เลยท่านผู้ชมคนละไซส์จริงนะครับนะแล้วก็สุดท้ายในเซตนี้นะครับนั่นคือแชงนั่นเองนี่โอ้โหแชงนะครับนะอ้าวแชงมือหายไปข้างหนึ่งเนี่ยไหนลองดูซิเอามาสู้กับไหนลองสู้กับลองดินี่โอ้โหเอาแค่ไม่กี่ดาบก็ตายแล้วมั้งลอง <laughs> แล้วแชงก็ไม่กี่ดาบหรอกนะครับผมโอเคมาแล้วก็สุดท้ายนะครับ3ตัวสุดท้ายนะที่จะบอกว่าเลยว่าเด็ดมากๆนะครับผมนะเริ่มจากตัวแรกเลยนั่นก็คือนี่ หนวดดำนั่นเองนะครับหนึ่งในที่จักรพรรดิของเรานะครับนะนี่โคตรเฟี้ยวนะฮะนี่มาหนวดดำมาสู้กับแชงหน่อยมาสู้กับแชงทีนี้เนี่ยปึ๊บนี่โอ้โห โอ้โหโคตรฟินอะนะมันดูแบบมันมอนมาสู้กันนะท่านผู้ชมแค่นี้ก็แบบว่าฟินแล้วนะครับวันนี้อันนี้ก็เป็นหนวดดำของเรานะนี่โคตรโหดนะโหดอยู่นะโหดอยู่นะทำเล่นไปอะแบบพังด้วยเอาระเบิดสเละเลยนะฮะโอเคผมและก็สุดท้ายนะฮะแต่ไม่ท้ายสุดของเรานะฮะแน่นอนนะครับนะหลายๆคนลอยคอเอ้ยรอคอยนะครับแล้วผมก็รอเหมือนกันนะและในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับผมและนั่นก็คือเจ้านี่ครับผมปึ๊บ นี่ไคโดนั่นเองนะครับผมบอสไคโดของเรานะดูดิโคตรแบบน่าเกรงขามท่านผู้ชมคือตัวใหญ่มากนะนี่โอ้โหบอสไคโดของเรานะโคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมว่าเรามาดูท่ามันไหมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแน่นอนนะผมจับมาสู้กับลูฟี่ครับผมนี่ลูฟี่เสียดายนะว่ามันยังไม่มีผลแบบยังไม่มีผลโกมุโกมุเข้ามานะครับแต่ว่าลองดูก่อนไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะไหนลองเอาไคโดมาสู้กับลูฟี่ดิมาหนึ่งสองไป โอเคตอนนี้มาแล้วก็ในการลูฟี่นี่วิชาฮาคีสู้นะครับนะส่วนไคโดก็ฟาดยังไงชาติ พุ่งเอาไว้เอาไว้เอาไว้โอ้โหไคโดคน แบบพังเอาดิโอ้โห โอ้โหเอาไว้โอ้โหแล้วเรื่องไคโดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย800เลยนะครับผม นี่โคตรน่าเกรงขามมาขนาดตัวก็แบบดูแบบน่ากลัวแล้วนะครับผมนะเอานะครับนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาจริงก็คือบางตัวเนี่ยยังทำไม่เสร็จนะผมคิดว่าไคโดอะไรพวกนี้คือเขาน่าจะสามารถทำต่อได้นะครับผมนะแต่ว่าได้ประมาณนี้ก็เจ๋งแล้วนะครับผมนี่เอามาสู้กับแชงดิมาแชงช่วยลูฟี่หน่อยนี่โคตรเท่เลยครับผมนะก็อุ้ยมีระเบิดด้วยอุ้ย โอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปโอ้โหผมจะรู้เลยว่าท่าของไอ้ไคโดเป็นไงเนี่ยขอลองหน่อยไหมขอลองหน่อยนะท่าโหดของมันคืออะไรอันนี้อะไร นี่ออกเป็นการควงแล้วก็ลงมาทุ่มแบบนี้นะครับผมโอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋งสุดยอดนะครับผมนะก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะก็จริงอย่างที่บอกนะว่าอัปเดตครั้งนี้นะมันเพิ่มอะไรมาเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้มีแบบว่ามีผลนะฮะมีตัวละครต่างๆอีกมากมายที่บางทีผมอาจจะไม่รีวิวนะครับผมเพราะว่ามันเยอะจริงนะต้องคัดมาหน่อยแล้วก็มีอาวุธมีแฟชั่นอะไรเข้ามาเยอะมากๆเลยนะถือว่าเป็นใหญ่จริงๆนะครับผมแค่ไคโดก็คุมแล้วดิโคตรเฟี้ยวอ่ะนะครับผมนะก็อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม บายจ้า บ๊ายบาย